สวัสดีครับ วันนี้พบกับสปอยหนังเรื่องซามูไรพเนจรนะครับ ภาคปฐมบทนะฮะ เริ่มเรื่องมานะฮะ เราจะเห็นพระเอกของเรานะครับ ชื่อ Rurouni Kenshin ครับ ถูกคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยจับมัดไว้ครับ พวกคนกลุ่มนี้พยายามไปตามหาคนคนหนึ่งฮะ ที่ทำร้ายผู้สนับสนุนโชกุนครับ แล้วก็ตัดแขนซ้ายของชายที่มีชื่อว่าฮิระตะไปเมื่อคืนนั่นเองฮะ ชายชื่อฮิระตะฮะ พอเห็นหน้าคนที่ถูกมัดเนี่ย เขาก็ยังไม่แน่ใจฮะว่าใช่คนที่ทำเมื่อคืนหรือเปล่า แต่เขาก็คิดว่า ไม่น่าจะใช่คนคนนี้ครับ เพราะว่าคนที่ลงมือเขาเมื่อคืนเนี่ยคือเก่งมากฮะ เก่งแบบไม่น่าจะโดนจับตัวมาง่ายขนาดนี้ฮะ ระหว่างที่คนกลุ่มนี้ฮะกำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยฮะ เคนชินได้อาศัยจังหวะหนึ่งฮะ ต่อสู้กับคนกลุ่มนี้นะฮะ แล้วก็หลบหนีไปได้ครับ หลังจากนั้นฮะก็มีพวกโชกุนเนี่ยมาดูที่เกิดเหตุครับ แล้วก็รู้ว่าเป็นฝีมือของมือพิฆาตบัตโตไซครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะฮะว่าตัวจริงของมือพิฆาตบัตโตไซเนี่ยคือใครครับ ตัดฉากมาที่หน้าพำนักแคว้นชิเงกุระฮะ เกียวโต พวกผู้รักษาการเนี่ยกำลังเดินทางกลับใช่ไหมฮะ ระหว่างที่พวกเขาเดินกลับมาเนี่ย เขามาเจอกับเคนชินฮะ แล้วเคนชินเนี่ยก็ได้สังหารคนกลุ่มนี้ฮะจนหมดไปเลยครับ แต่หนึ่งในพวกนั้นนะฮะ ได้พยายามต่อสู้ครับ และคนคนนี้ฮะก็พูดขึ้นมาว่า ข้าตายไม่ได้ ข้ามีคนสำคัญรออยู่ ชายคนนี้ฮะก็โดนเคนชินฟันแล้วฟันเล่า ฟันแล้วฟันอีกจน จนเขาหมดสภาพที่จะต่อสู้ไปฮะ แต่เขาได้ฝากรอยแผลไว้บนหน้าของเคนชินนะครับ หลังจากที่เคนชินเนี่ยสังหารคนกลุ่มนี้จนหมดฮะ ก็ได้ทิ้งจดหมายแสดงเจตจำนงในการสังหารไว้ครับ และหนังจะตัดฉากมาที่ที่พักแรมโฮคางิยะครับ เคนชินเนี่ยได้พักอาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ระหว่างที่เขาเดินลงมานั้นน่ะ ก็ได้ยินเสียงคนของแคว้นโจชูเนี่ยพูดคุยกันถึงแคว้นซึชินะที่สิ้นไปนะฮะ แล้วก็มีหนึ่งในนั้นนะที่พูดขึ้นมาว่าสักวันหนึ่งเนี่ยยุคใหม่ที่แคว้นโจชูปกครองจะมาถึงแน่นอนครับ แล้วก็ตัดมาที่แคว้นโจชูครับ คัตสึระเนี่ยได้เรียกพบเคนชินใช่ไหมฮะ แล้วได้บอกเคนชินว่าให้ระวังตัวไว้ครับ เพราะว่าตอนนี้มือพิฆาตบัตโตไซเนี่ยกำลังโดนเพ่งเล็งจากพวกรัฐบาลโชกุนอยู่ครับ แล้วหนังนะฮะจะย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับ สถานที่ก็คือวัดอามิดาอิฮะ โจชูฮะ เราจะเห็นเนี่ยเคนชินเนี่ยได้มาต่อแถวเข้าร่วมหน่วยจู่โจมเพื่อโค่นล้มรัฐบาลโชกุนครับ พวกหน่วยจู่โจมนะฮะอยากรู้ครับว่าเคนชินน่ะมีฝีมือประมาณไหนนะครับ ก็เลยท้าสู้กับเคนชินฮะ เคนชินนั้นได้โชว์เพลงดาบล่องนภาไปนะฮะ แล้วก็ชนะเป็นที่สุดครับ มาถึงคืนงานเลี้ยงครับ หน่วยจู่โจมนั้นได้ยอมรับในฝีมือของเคนชินฮะ และก็ได้รับเคนชินเนี่ยมาเป็นหนึ่งในพวกของเขานะครับ ตัดมาที่โรงเตี๊ยมนางงูระฮะในปัจจุบันครับ เคนชินเนี่ยได้นั่งนึกถึงวันที่เขาได้ฆ่าพวกผู้รักษาการไปครับ นึกถึงคนที่ฝากรอยแผลไว้บนหน้าของเขานะฮะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีหญิงสาวคนหนึ่งฮะชื่อโทโมเอะฮะมานั่งดื่มโต๊ะข้างๆเขาฮะ แล้วก็มีพวกสนับสนุนเนี่ย เป็นพวกที่มาจากจักรพรรดิโชกุนจากแคว้นไอสุนะฮะ เหมือนจะเข้ามาลวนลามเธอครับ เคนชินเห็นไว้ก็เลยเข้ามาช่วยเธอไว้ครับ หลังจากนั้นนะฮะเคนชินเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับครับ ไอชายสองคนเนี่ยที่มาจากไอซูเนี่ยได้ดักรอซุ่มโจมตีเคนชินนะฮะ หวังที่จะฆ่าเขาครับแต่เคนชินนั้นน่ะรู้ตัวฮะก็เลยไล่สองคนนี้ไปให้หนีไปซะแบบไม่อยากสู้อะไรเงี้ยฮะ ระหว่างนั้นเองฮะจะมีชายที่ปิดบังใบหน้าฮะวิ่งมาฆ่าชายสองคนนั้นครับแล้วก็พยายามจะฆ่าเคนชินด้วยครับ และชายผู้นี้ฮะเขาได้รู้ว่าเคนชินน่ะคือมือพิฆาตบัตโตไซครับ แต่เขาเนี่ยสู้เคนชินไม่ได้ครับจังหวะที่เคนชินกำลังจะฆ่าคนคนนี้ฮะโทโมเอะได้มาเห็นพอดีครับเธอจึงเป็นลมหมดสติไปครับ เคนชินจึงพาเธอมาส่งที่พักแรมโคฮางิยะฮะ เช้าวันรุ่งขึ้นครับเคนชินได้พูดคุยกับโทโมเอะฮะ และก็บอกให้โทโมเอะฮะไปจากที่นี่ซะแต่โทโมเอะนะฮะไม่ยอมกลับครับ คัตสึระรู้เรื่องที่เคนชินโดนซุ่มโจมตีจากชายที่ปิดบังใบหน้าเมื่อคืนใช่ไหมครับ แล้วก็สงสัยว่าอาจจะเป็นคนในที่รู้เรื่องเคนชินว่าเคนชินคือมือพิฆาตบัตโตไซครับ ต่อมานะฮะคัตสึระเนี่ยได้เข้ามาคุยกับโทโมเอะฮะ เหมือนแบบว่าเขาไม่อยากให้โทโมเอะเนี่ยมายุ่งวุ่นวายกับเคนชินใช่ไหมฮะเพราะมันเพราะเขาคิดว่ามันอาจจะทำให้เคนชินเนี่ยลังเลที่จะสังหารศัตรูครับ เช้าวันต่อมาครับคัตสึระเนี่ยได้เอาดาบฝากโทโมเอะไปนะฮะเพื่อที่จะไปให้เคนชินครับ พอโทโมเอะเอาดาบมาให้เคนชินเสร็จแล้วเนี่ย เธอก็เลยพาเคนชินเนี่ยไปเดินเล่นที่งานเทศกาลครับ ระหว่างนั้นก็มีการพูดคุยกันโทโมเอะนั้นน่ะ พูดในเชิงที่ว่าไม่อยากให้เคนชินต้องฆ่าคนอีกแล้ว แต่เคนชินจึงบอกเหตุผลของตัวเองไปว่า มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่กวัดแกว่งดาบเพื่อให้ยุคสมัยใหม่ก้าวหน้าและบังเอิญว่าคนคนนั้นน่ะ มันเป็นเขาเอง เขาที่จะทำเอง และเคนชินก็ได้เดินจากโทโมเอะไปนะฮะ แล้วก็ตัดฉากมาที่ฐานที่ตั้งชิเซนกุมิฮะพวกชินเซนกุมิเนี่ยได้จับตัวฟุรุทากะไว้ฮะซึ่งฟุรุทากะเนี่ยเป็นสายสืบของโจชูครับ และได้รู้แผนการชิงตัวจักรพรรดิของพวกโจชูนะฮะ ตกกลางคืนครับพวกชินเซนกุมิเนี่ยได้บุกไปที่อิเคไดยะครับ พอเคนชินได้รู้เรื่องนี้แล้วเขาก็เลยจะพยายามที่จะไปช่วยโจชูฮะแต่ระหว่างทางครับได้เจอกับรองผบชินเซนกุมิครับชื่อโอคิตะฮะ และทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันครับ ระหว่างที่ต่อสู้กันเนี่ย เหมือนโอคิตะกำลังจะพลาดท่าฮะ แต่พวกชินเซนกุมิเนี่ยก็มาถึงกันพอดี และกำลังจะเปิดฉากต่อสู้กับเคนชินเหมือนกัน ระหว่างนั้นน่ะโจชูก็มาถึงพอดีเช่นกัน เลยห้ามไม่ให้เคนชินต่อสู้เพราะว่าพวกไอซูกำลังจะมาที่นี่เหมือนกันนะฮะ หลังจากที่พวกชินเซนกุมินะฮะได้บุกอิคิดายะได้สำเร็จฮะ พวกรัฐบาลโชกุนเนี่ย ก็เอากำลังคนมาเสริมเยอะขึ้นฮะทำให้ฝ่ายโจชูนะตกที่นั่งลำบาก แถมพวกเขายังถูกจัดฉากให้เป็นกบฏอีกด้วยฮะ ทำให้ฝ่ายโจชูฮะต้องอพยพหนีครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพวกชินเซนกุมิเนี่ยจะมาโจมตีตนเองเมื่อไหร่นะฮะ และคืนนั้นนะฮะพวกชินเซนกุมิฮะมาบุกพอดีฮะเคนชินจึงพยายามพาโทโมเอะหนีทั้งสองคนหนีไปพบกับคัตสึระครับ คัตสึระต้องหนีไปเก็บตัวฮะแล้วก็เตรียมบ้าน นอกเมืองฮะไว้ไว้ให้พวกเคนชินกับโทโมเอะได้ไปซ่อนตัวแล้วครับ หลังจากทั้งสองคนนะฮะได้มาอยู่บ้านนอกเมืองครับ อิซึกะคนฝ่ายโจชูฮะก็มาหาเคนชินพร้อมกับเอาเงินมาให้ครับ หลังจากนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอิซึกะนะมีแผนที่จะฆ่าเคนชินครับระหว่างที่กำลังจะวางแผนฆ่าเคนชินนั้นคาตากิฮะมือขวาของคัตสึระเนี่ยได้แอบสะกดรอยตามเขามาเหมือนกันฮะและได้แอบฟังแผนของอิซึกะครับ แต่อิซึกะน่ะรู้ตัวครับเลยต้องฆ่าคาตากิทิ้งฮะ และอิซึกะก็รู้ดีว่าถ้าคาตาอากิเนี่ยตายไปอ่ะ คัตสึระจะต้องสงสัยเลยรีบส่งเอเนชิฮะไปฆ่าเคนชินให้ไวที่สุดฮะ ซึ่งเอเนชิเนี่ยเป็นน้องชายของโทโมเอะฮะ เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโทโมเอะคือส่วนหนึ่งในแผนการฆ่าเคนชินครับ หลังจากนั้นอิซึกะ มาหาเคนชินอีกรอบฮะและบอกเรื่องที่โทโมเอะเป็นหนอนบนไส้ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการฆ่าเคนชินเหมือนกันฮะ เพราะถ้าเคนชินอ่ะรู้ว่าโทโมเอะเป็นหนอนบนไส้ใช่ไหมครับจิตใจของเคนชินนั้นจะเปราะบางและอ่อนแอลงฮะทำให้ต่อสู้ได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เคนชินจะรู้แล้วว่าโทโมเอะคือหญิงคู่หมั้นของผู้เฝ้ารักษาการคนนั้นฮะคนที่ได้ฝากรอยแผลบนหน้าเขานั่นเองฮะ หลังจากนั้นครับอิซึกะเนี่ยก็ได้บอกให้เคนชินอ่ะไปจัดการนางซะนางอยู่บนเขาครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการฆ่าเคนชินครับเพราะมีซามูไรอ่ะที่คอยซุ่มโจมตีเคนชินอยู่บนเขาอยู่แล้ว เคนชินอ่ะได้ต่อสู้กับพวกซามูไรพวกนั้นบนเขาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเคนชินก็ได้เดินทางมาถึงบ้านบนเขาครับ ที่ที่โทโมเอะอยู่นะฮะเขาได้เจอกับซามูไรคนสุดท้ายครับและจังหวะที่เคนชินอ่ะกำลังจะฟันศัตรูคนสุดท้ายใช่ไหมฮะ โทโมเอะก็มาขวางไว้ครับทำให้เคนชินอ่ะฟันศัตรูคนสุดท้ายไปพร้อมกับโทโมเอะเลย หลังจากที่โทโมเอะตายเคนชินก็ได้นำร่างของเธอมาไว้ที่บ้านที่เคยอยู่ด้วยกันนะฮะเคนชินได้กล่าวอำลาโทโมเอะและได้เผาบ้านไปพร้อมกับร่างของโทโมเอะฮะ เนื้อเรื่องของหนังก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นการทำคลิปครั้งแรกของผมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ